ชาวราศีเมถุนครับ ดวงการเงินโชคลาภวาสนานะครับเดือนกันยานะฮะ เรารู้ดวงล่วงหน้า นานๆนิดนึงเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอ่ะต้องเก็บเล็กผสมน้อยนะครับจากนี้ถึงสิ้นเดือนนะฮะถึงเดือนสิงหานะฮะ เอาไปใช้ในช่วงเดือนกันยามากน้อยแค่ไหน หรือโอเคเดือนกันยาเด่นหรือเปล่านะครับมาเริ่มฟังนะฮะ ข้อแรกครับอันนี้สำคัญมาก จังหวะดาวการงานนะครับมันส่งผลบวกนะฮะอันนี้ผมพูดเรื่องงานนิดนึง มันมีโอกาสได้งานพิเศษใครที่สามารถรับจ็อบได้นะครับ มันมีดวงการเดินทางระยะสั้นๆบ่อยขึ้น อันนี้น่าสนใจ มันมีดวงการหมุนเงินนะครับในช่วง เดือนกันยา ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นหรือว่าหนักหน่วงขึ้นนะครับ คือไม่ใช่ว่า ต้องมีแต่รายจ่ายนะครับมันมีรายรับ เพราะว่าถ้าไม่มีรายรับจ่ายอย่างเดียวมันไม่ใช่เงินหมุนนะมันเป็นเงินถูกเทนะฮะแต่เนี้ยหมุนวัฏจักรกลับมาเพราะว่ามันมีเข้าแล้วก็ออก ที่ถี่และแรงเป็นพิเศษนะครับ แสดงว่าชาวราศีเมถุนครับ ใครที่ทำงานออฟฟิศ หรือทำงานประจำนะฮะ ภาพที่เห็นมันจะ ไม่ชัดเท่าคนที่ทำงาน ส่วนตัวนะครับเพราะว่าทำงานทำส่วนตัวหรือว่าทำงานรายวันเนี่ย เงินเขาเข้ารายวันเขาสามารถจะเห็นตัวเลขอะไรก็ตามที่ชัดเจนขึ้นแต่ทั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะทำงานสายไหนก็ตามนะครับ เดือนกันยานะครับ เป็นเดือนที่ ผมเรียกว่ารายจ่ายนะครับเกี่ยวข้องกับสิ่งรอบข้าง ครอบครัวนะครับเยอะเป็นพิเศษ การเดินทางนะครับมีเยอะเป็นพิเศษ การออกงานเข้าสังคมหรืออย่างนึงคือเรื่องของการผ่อนชำระนะครับจะมีเข้ามาเป็นพิเศษ แสดงว่า รายจ่ายมันเป็นรายจ่ายจำเป็นทั้งนั้นนะครับ มันไม่ใช่แบบรายจ่ายฟุ่มเฟือยเลยครับไม่ใช่ซื้ออะไรที่แบบ ทั่วไปนะฮะมันกลายเป็นรายจ่ายที่จำเป็นทุกอย่าง มันก็คุ้มค่าต่อการใช้นะ นั่นแสดงว่านะครับเรื่องการเงินครับแต่ว่าเงินเข้าไหมเข้านะฮะ เข้าโอเคด้วยนะเรื่องโอเคด้วยนะครับคือพอจะ ได้เอามาใช้เอามาหมุนได้นะครับเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังรายจ่ายฉุกเฉินฉับพลัน มันมีเข้ามาครับ รายจ่ายฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายที่ อยู่ๆก็โผล่เข้ามาฮะมันมีนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้อง ระวังเป็นพิเศษนะครับ แต่ข้อดีคือมันสามารถหมุนได้นะฮะใช้ได้นะฮะหรือมีโอกาสที่ จะช็อปจะซื้อจะใช้จะโอ้โหมันได้ตรงนี้นะครับ มันดีตรงที่ มันมีเงินให้เหลือใช้นะครับหรือว่าหมุนได้ ผ่อนชำระอะไรสิ่งบางสิ่งบางอย่างได้แต่มันตึง คือมันไม่สามารถที่จะฟุ่มเฟือยได้ บางอย่างเราอาจจะอยากเจออยากซื้ออยากซื้อ ของมีค่า ของสำคัญ อะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าแม่ มันตึงนะครับมันก็รู้สึกแบบอึดอัดนะฮะ อยากซื้ออะไรที่แบบอยากแต่สมัยก่อนมันยังจะ ซื้อชอบใช้หมุนนะครับได้เต็มที่นะครับไม่ต้องคิดเลยมากเดี๋ยวก็หาได้ตังค์แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า มันตึงกว่าเดิมเยอะไหมเพื่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้น มันกลายเป็นว่าช่วงนี้นะครับ จับจ่ายใช้สอยมันจะพอดีพอดีนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดตะขัดตะขวงอะไร แต่บอกได้อย่างว่าการซื้อการช็อปแต่ละเดือนเพื่อส่วนตัวเนี่ยร้อนน้อยลงเยอะเลยนะฮะไม่เป็นไรครับมาดูต่อ มุมดาวการใช้จ่าย ของเดือนนี้ เป็นเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องการเดินทางนะฮะ มันมีเงิน หมุนค่อนข้างเยอะ การออกงานการเข้าสังคมจะใช้เงินเยอะ ช่วงนี้ให้ใครกู้ยืมไม่ได้เลยครับถูกหลอกถูกโกงอันนี้ชัดเจนมาก มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา เรื่องสำคัญสำคัญมีเกณฑ์ สำเร็จนะครับมีเกณฑ์การได้ซื้อของถูกใจ และถ้ามีปัญหาอะไรที่มันต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องจัดการก็แก้ได้นะครับฉะนั้นถ้าดูภาพรวมคนราศีเมถุนครับ มุมดาวหรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆดูแล้วมันเป็นเงินหมุน ไหลเวียนเป็นระยะ คือมันอาจจะแบบไม่ถึงกับช็อตสนิท แต่มันอาจจะฟุ่มเฟือยไม่ได้แค่นั้นเองครับข้อดีอย่างคือ เรื่องงานนะครับผมดูว่า ดาวการงานมันสบายใจขึ้น ภาระบางอย่าง ในช่วงเดือนกันยานะครับ มันเบาลงนะ บางอย่างมันเสร็จพอดี โอเครองานใหม่ หรือปัญหาใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่นะครับแต่โดยรวมนะฮะปัญหาหนักอกหนักใจเนี่ย ผมเห็นแล้วว่ามันมีทิศทางที่เบาลงนะฮะหรือว่ากำลังจะส่งงานอะไรก็ตามก็เรียกว่าส่งได้นะครับในช่วงนี้นะฮะ จั่วดาวนะครับระยะเนี้ย สิ่งที่เตือนนะครับ คือพวกมิจฉาชีพครับ มันจะมีพวกมิจฉาชีพจ้องนะฮะจ้องเราอยู่นะครับ จะจ้องในรูปแบบใดก็ตามนะครับจ้องทางโซเชียลจ้องอะไรก็ตามนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ คือระวังพวกมิจฉาชีพนะครับเข้ามาทำให้ รบกวนใจเรานะครับแล้ว มันทำอะไรไม่ได้เลยครับเพียงแต่ว่าเราจะพะวงนะฮะฉะนั้นแปลว่าถ้าใครที่จะโอนเงินให้ใครคือแบบต้องละเอียดรอบคอบที่สุดนะฮะ จ่ายยากๆเข้าไว้นะครับแต่ไม่ใช่ไม่จ่ายนะ ถ้าต้องจ่ายหรือชำระอะไรก็ตามยากๆเข้าไว้ฮะแล้วก็ดึงมันนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเผื่อเราจะเห็นอะไรที่มันเป็น ไม่ชอบมาพากลนะครับแปลว่ามีคน จ้องจะเล่นงานนะครับตัวเราอยู่นะฮะเรื่องของเงินทองแหละนะฮะ การร่วมหุ้นร่วมทุนต้องระวัง การให้ใครกู้ยืมต้องระวัง การแก้ปัญหาจะแก้ได้ รายจ่ายฉุกเฉินมีนะครับว่าไปนะครับ มีดวงมงคลอาจจะคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายหรือ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ผมจะเรียกว่า คนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายด้วยครับมันมีเหตุ ข้าวของเครื่องใช้นะฮะเสียหายสูญหายแตกหักร้าวพัง รั่วซึมอันนี้คือมันเป็น รายจ่ายส่วนที่เข้ามามันทำให้เรากังวลใจเหมือนกันนะครับ โอเคนะเมื่อเรารู้เรื่องรวมเราก็จะได้ช่วยแล้วก็แก้ปัญหาได้ ข้อต่อมาครับ อันนี้ถ้าใครที่อยากทำงานพิเศษมันเด่นมากนะฮะผมเห็นชัดเจนเลยว่า ถ้าสามารถรับได้รับนะฮะแต่ถ้าเราพอมีเวลาทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ก็หาเงินหาทองพวกนี้ได้นะครับ คราวนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังอย่างครับมันจะมีข้าวของที่ใช้ในบ้าน แตกหักพังเสียนะครับมันก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องคนแล้วก็ ข้าวของที่ใช้อันนี้นะครับประการหนึ่งอีกประการครับรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเยอะนะฮะ ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น ไอ้ตัวนี้แหละนะฮะที่เป็นตัวที่ทำให้เรา control ยากนะครับแต่ข้อดีคือมันหมุนได้ คือท้ายที่สุดแล้วหมุนได้นะครับเพียงแต่ว่า อะไรที่มันไม่คาดคิดว่าจะต้องจ่ายนะฮะ เดี๋ยวมาเป็นระยะนะครับมันอาจจะไม่ใช่แบบมาทีเดียวตูม แต่งานหรือว่าเงินอันนี้จบแล้วก็รายจ่ายนี่ต่อ หรืออยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ซื้อพอดีอะไรเงี้ยคือมันจะมีเหตุทุกทางในเรื่องของรายจ่ายออกทุกทาง ฉะนั้นผมเลยเน้นย้ำข้อเดียวข้อสำคัญเลยนะ อะไรยังไม่จำเป็นที่ต้องซื้อเอาไว้ก่อนนะฮะ หรือก่อนจะซื้อถามตัวเองก่อนว่าจำเป็นแค่ไหน ตอบด้วยใจเป็นธรรมนะเป็นบริสุทธิ์นะ เราจะรู้ว่าโอเคควรซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับ แล้วก็ประการต่อมาครับ มันมีค่าใช้จ่ายกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเยอะหน่อยนะครับ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเนี่ยกลายเป็นเดือนเนี้ย บางทีมีค่าเรียนค่าอุปกรณ์ หรือใครในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะฮะหรือว่า เรื่องรายจ่ายทั่วไปนะฮะ ซื้อเสื้อผ้าหน้าผมอะไรก็ตามจุกจิกชนเพราะว่าช่วงเนี้ย เรียกว่าค่าใช้จ่ายนะครับมาเยอะ แต่ทีที่หมุนทันนะฮะมันดีต้องหมุนทันจริงนะครับ การจัดการการทำเรื่องสำคัญนะฮะหรือว่าแม้แต่ช่วงนี้นะครับ มุมดาวถ้าเดือดร้อนหรือช็อต จะมีทางออกเสมอนะครับนี่ขีดเส้นใต้ได้นะฮะ ถ้าเจอปัญหาเรื่องเงินทองนะครับ หรือหนี้สินจะมีทางออกเสมอแต่ว่าอาจจะต้องใช้ เวลานะครับในการจัดการหรือแก้ แต่ยังไงก็ได้สำเร็จครับฉะนั้นถ้ามีปัญหาก็ตามอย่าใจร้อนนะครับคือเราเร่งเต็มที่ได้ แต่จะใจร้อนต้องผลลัพธ์ต้องดีอย่างเดียวนะครับ บางอย่างจะยากหน่อยหรือบางอย่างจะต้องทำอะไรพิเศษแต่โดยรวมยังไงเงินก็ดีกว่าช่วงเดือนที่แล้ว แล้วก็สุขภาพร่างกายต้องระวังนะครับอีกอย่างนึงครับ ช่วงนี้เราจะรู้สึกนะครับ มันเรื่องของ ความอยากนะฮะ ระงับความอยากบางอย่างดีๆผมเล็งเห็นแล้วว่าเรากำลังอยากซื้ออะไรในใจอยู่นะครับโอเคครับขอให้โชคดีนะครับเป็นกำลังใจให้ครับเพื่อนครับสวัสดีครับ